สตีเวนสันเชื่อว่าเขาจะได้ขึ้นชกกับแทงค์เดวิดในเร็วๆนี้ โดยล่าสุดนั้นชาเคอร์ สตีเวนสันแชมป์โลกรุ่นไลท์เวทของ WBC ได้ออกมาเปิดเผยว่าเขาใกล้ที่จะได้ขึ้นชกล้มแชมป์โลกกับทางแชมป์โลกรุ่นไลท์เวทของ WBA อย่างแทงค์เดวิดแล้ว ซึ่งสตีเวนสันเขาได้กล่าวว่าผมรู้แล้วว่า fight นั้นจะต้องเกิดขึ้นในที่สุด แฟนๆต้องรอจนกว่าแทงจะพูดว่า fight นั้นจะเกิดขึ้น ดังนั้นผมเคารพในตัวตนของเรา แค่ต้องนั่งรอจนกว่าเขาจะบอกว่าสู้กันเถอะ ชาเคอร์ สตีเวนสันกล่าว สำหรับทางแทงค์เดวิดเขามีกำหนดที่จะพบกับเรมอนโรสจูเนียร์ในวันที่ 12 ธันวาคมนี้ที่โตโยต้าเซ็นเตอร์ในเมืองฮุสตัน แต่มีแนวโน้มว่าการชกในครั้งนี้จะถูกเลื่อนออกไปเป็นวันอื่น แทงค์เดวิดเขาชกเพียงครั้งเดียวในปีนี้ โดยการเอาชนะแฟรงค์มาตินได้ในยกที่ 8 เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา หากการชกกับโรสไม่เป็นผล เดวิดอาจเลือกชกกับชาเคอร์ สตีเวนสันในปีหน้า ตามที่สตีเวนสันกล่าว เขาพร้อมรับความท้าทายนี้สำหรับชาเคอร์ สตีเวนสันนั้น เขาเป็นนักชกในวัย 27 ปี มาจากเมืองนวร์กรัฐนิวเจอร์ซีย์ เขาได้เปิดเผยว่าทีมงานของพวกเขาได้เคยหารือกับเดวิดนักชกในวัย 30 ปี จากเมืองบัลติมอร์ แต่ก็ไม่สามารถบรรลุข้อตกลงได้ในการชกรวมแชมป์โลกในรุ่นไลท์เวทของ WBC และ WBA ได้นั่นเอง